ฮัลโหล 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 testing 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 ฮัลโหล testing สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะไลฟ์ให้ดูนะ มันเห็นปะ Ryan Garcia กับ Davin Haney ครับผม ผมก็นี่มานานแล้วเอาจริงอะ ยอมรับตามตรงเลยว่าก็ตามกระแส แต่ว่า ดูมานานแล้ว คือผมอะจริงๆอะเชียร์ กาเซียนะ เพราะว่าจากที่ แพ้แท้งมาเนี่ย จากที่พี่โอมอโลนเนี่ย ผมดูช่องพี่เขาด้วยนะ จากที่เขาวิเคราะห์มาเนี่ย ใช่ จากที่พี่ช่องเขาพูดมาเนี่ย คือ Ryan Garcia มีความพัฒนา ต่อเนื่อง ไม่ใช่ต่อเนื่อง คือหลังจากที่มากกว่า หลังจากที่พ่ายแพ้ Ryan Gar เอ้ย หลังจากที่พ่ายแพ้ โจวานต้าเดวิด แท้งมาเนี่ย ก็ได้มีการพัฒนาถึงเรื่อง การป้องกันตัว นะ แต่เป็นการป้องกันตัวที่ ยัง ไม่เต็มร้อยเท่าไหร่ อย่างที่เขาพูดกันนะ ว่า Ryan Garcia นี่เป็นมวยที่ ไวก็จริง ไวก็จริง แต่ขาตาย นะ ไม่มี footwork ถ้าที่จะบอกก็คือเขาไวก็จริง เขาชก เขาแย็บซ้ายไวก็จริง แต่ว่าเขา ฮุกยับฮุกซ้ายไว แต่ว่าเขายังขาดเรื่อง footwork ต้องยอมรับตามตรงว่าเขายังขาดเรื่อง footwork อยู่นะ ผมพูดผมไม่ได้เป็นนักมวย ผมแค่ชอบดูมวย และชอบวิเคราะห์มวย ชอบดูมวย ชอบวิเคราะห์มวยแบบ เหมือนเป็นกรรมการอะไรอย่างนี้ แต่ผมไม่ใช่ ผมก็เป็นแค่ เซียนมวยขาตาย <laughs> อะไรอย่างนั้นนะฮะ คือไม่ใช่เซียนมวยตัวจริงแหละ แต่แค่ชอบดูมวย ชอบดูมวยเฉยๆผมชอบดูมวย ชอบวิเคราะห์มวยอะไรเล่นๆอย่างนี้ และ เนี่ยเดี๋ยวผมจะคิดว่า เดี๋ยวผมจะลองวิเคราะห์ถ้าเป็นไปได้นะเดี๋ยวผมจะลองวิเคราะห์ กาเซียกับ Davin Haney ไฟต์ล่าสุดของเขาที่ไปชกมาเนี่ยว่าเขาชกไปกี่หมัด นะเขาชกไปกี่หมัดและเขาชกไป ได้ตรงเป้าเอ้ยโดนเป้าเนี่ยกี่หมัด โดนท้อง ถ้าโดนท้องเนี่ยผมจะเอาเป็นว่าผมอาจจะนับไม่รู้นะ ผมอาจจะนับเป็นแบบมวยสมัครเล่นหรือเปล่าก็ไม่รู้คือถ้าชกโดนท้องเพื่อยับยั้งเนี่ยผมจะ ยังไม่นับคะแนน แต่ว่าถ้าชกโดนเป้าแบบว่าชกโดนหน้า หรือว่าจุดๆปลายคางหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยจะนับเป็นคะแนนแล้วกันนะ ส่วน Davin Haney เนี่ยอย่างที่ตามเขาว่ากันเลยคือ เขาเป็นเด็กของฟอย ผมก็เพิ่งรู้มาไม่นานมานี้เอาจริงๆผมก็เพิ่งรู้มาไม่นานมานี้ เขาเป็นเด็กของฟอย เขา เรียกได้ว่า ถอดแบบมาจากฟลอยด์เลยแล้วกัน ซึ่ง แต่จะมีความแตกต่างอยู่นะ ซึ่งแท้งเนี่ยจะมีความแตกต่างก็มีความแตกต่างอยู่ซึ่งฟลอยด์เนี่ย จะชกแบบ ถ้าว่ากันตามตรงก็คือ เป็น shoulder roll นะเป็น shoulder roll ที่ รับและโต้ รับและโต้และแต่ว่าเป็นของฟลอยด์เนี่ยจะเป็น shoulder roll ที่ ไม่เน้นบุกเป็นเน้นรับและโต้เน้นดูเชิงระยะ ถ้าจะเล่นเวลาคือระยะยาว ถ้าเป็น Davin Haney เนี่ย Davin Haney เหมือนจะถอดแบบมาจากอันนั้นเลยแต่ว่าแท้งเนี่ยจะมีความ เหนือกว่าก็คือ แท้งเนี่ยเขาจะเป็นแบบ เหมือนวัย pretty boy แบบแต่ไม่ผมไม่ได้หมายความว่าเขาเป็น pretty boy นะคือให้นึกภาพถึงวัยที่ pretty boy นะนึกภาพฟอยในวัย pretty boy แต่ว่า ไม่ใช่ pretty boy แต่ว่าเป็นแท้งนี่แหละแต่ว่ามันจะมีความเป็น pretty boy ก็คือหนัก แต่ว่าแท้งนี่จะเหนือกว่า pretty boy อย่างหนึ่งก็คือหนักกว่า เข้าหนุนหนุนหนุนค้ำค้ำค้ำหนุนแล้วซ้ายไปแต่ผมออร์โธดอกผมเป็นขวาไง เขาก็ซะเขาจะหนุนหนุนซ้ายคือถ้าเขาจะไม่เน้นเขาจะเน้นหลบหลบอาจจะหลบเป็นอันดับ2นะเป็นอันดับ2ถ้าเป็นศิษย์เอกผมให้ Davin Haney ดาวินฮันนี่นี่ถอดแบบมาเลยใช่ใช่ แต่ว่าถอดแบบมาได้แบบมา The Money นะถอดแบบของ The Money นะ Davin Haney นี่คือ The Money แต่ว่าแท้งเนี่ยเป็น pretty boy ที่เหนือกว่า pretty boy คือเป็น pretty boy ที่อาจจะไม่ได้หลบเก่งเท่า pretty boy แต่ว่าหนักกว่า pretty boy แน่นอนและชกในเชิง แบบชกในเชิงฟอยอ่ะ ชกในเชิงฟอยแต่หนักกว่าเหนือกว่า ขออนุญาตครับ พอดีผมอัดสด คือหนักกว่าและเหนือกว่า แล้วก็ ส่วน Davin Haney เนี่ย Davin Haney เนี่ยคือจะเป็นแบบทรงแบบ The Money ถ้าที่เขาว่ากันมานะ The Money เดี๋ยวผมจะลองไปดูผมจะลองไปเช็ค ไปดูไฟล์ล่าสุดของเขาด้วยที่เขาชกเดี๋ยวผมจะลองนับแต้มดูด้วยว่าเขาจะได้ ผมว่าเขาน่าจะชกเข้าเป้า เยอะด้วยแหละแต่ว่าเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงจะเป็นแบบพี่โอมพูดไหมเดี๋ยวจะไปดูกันเดี๋ยวจะไปดูกันเดี๋ยวจะเป็นแบบพี่โอมพูดไหมเดี๋ยวไปดูกัน และก็นั่นแหละตามที่พูดคือจะชกในเชิงสไตล์ The Money The Money เลย Davin Haney เนี่ย หลบเก่งมากเป็นสไตล์ออร์โธดอกด้วยนะสไตล์ออร์โธดอกเหมือนกันเลยคือการ์ดขวา southpaw คือซ้าย southpaw คือซ้ายเนาะ ออร์โธดอกขวาออร์โธดอกเป็นออร์โธดอกเหมือนกันเลย แต่น้ำหนักเท่าไหร่วะเดี๋ยวต้องไปดูอีกทีโอ้ข้อมูลไม่จริงเดี๋ยวไอเว คือเป็นการ์ดออร์โธดอกด้วยแหละ หลบเก่งมากแต่จะเป็นสไตล์ ตีหัวเข้าบ้าน จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเดี๋ยวผมไปดูเดี๋ยวผมจะต้องไปดูด้วย สไตล์ตีหัวเข้าบ้าน คือค้ำค้ำค้ำ ค้ำค้ำพอค้ำได้เสร็จขวาค้ำค้ำค้ำขวาค้ำค้ำขวาคือค้ำค้ำค้ำแล้วขวาค้ำแล้วขาแล้วก็ถอยถอยถอย ขวา มามามาแล้วก็ถอยถอยอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยจนได้คะแนนและ ถึงให้นิยามว่าเป็น The Money ไงเพื่อชกเพื่อหวังเกมชนะอย่างเดียวใช่ชกเพื่อหวังชนะหวังแต้มหวังกำไรหวังชนะหวังเงินและได้จริงๆด้วยได้จริงๆประสบความสำเร็จมาก แต่ เหมือนเสียงของแฟนคลับเนี่ยจะบอกว่ามันไม่ควรจะมีอย่างนี้แล้ว มันพอได้แล้วมันควรจะจบที่ยุคฟลอยด์ได้แล้วตามที่เขาพูดกันมาเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวมาดูกัน จริงๆอ่ะ เอาตามตรงเลยนะ ผมเชียร์กาเซียแต่ว่าถ้าอันเนี้ย แม่งเอ้ย แม่งเอ้ย ฮันนี่ว่ะ ผมเชียร์กาเซียนะผมเชียร์กาเซียจากใจเลย ผมเริ่มฝึกมวยเนี่ยก็กาเซียแหละ Ryan Garcia จากใจเลยเชียร์กาเซียแต่ ไฟเนี้ย มันลำบากใจมาก เพราะว่า ไอ้ฮันนี่เนี่ยแกเป็นแบบ แกคือ The Money อ่ะ ใช่เลยอ่ะแกชกเพื่อหวังเกมชนะเพราะฉะนั้นผมว่าเปอร์เซ็นต์ในการชนะเนี่ยผมว่า เชื่อเอ้ยผมเชียร์กาเซียว่ะครับแต่ว่า ฮันนี่แม่งต้องเป็นแบบ กาเซียเข้าไปถึงอ่ะมันต้องกาเซียต้องเข้าไปถึงแน่ๆเลยอ่ะแบบถ้าคิดภาพในหัวแล้วเชื่อเอ้ยแต่ว่าเขาพูดมาว่า คือถ้ากาเซียโดนน็อกยกหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวกูเลิกมวยเลยไอ้สัตว์ กาเซียบอกอย่างนี้ เดี๋ยวถ้ามึงน็อกกูได้นะกูเลิกมวยเลยยกหนึ่งเนี่ยถ้ามึงน็อกกูน็อกถ้ากูโดนน็อกมึงยกหนึ่งกูจะเลิกมวยเลยเนี่ยพูดอย่างนี้เลยผมก็เลยเชื่อกาเซียไอ้ โอ้ my god เพื่อนแต่ว่ากูเชื่อใจมึงเว้ย มึง มึงไม่มีทางโดนน็อกยกหนึ่งแน่ๆเลยแต่ว่ากูกลัวว่ามันจะเป็นเกมแบบ มึงเข้าไม่ติดแล้วตีหัวเข้าแล้วโดนตีหัวเข้าบ้านเรื่อยๆจนเข้าไม่ติดวะ กูว่าฮันนี่ต้องตีหัวเข้าบ้านแล้วเข้าไม่ติดแน่ๆเลยวะไอ้เชี่ย กาเซียน่าจะต้องทำการบ้านเรื่อง กาเซียน่าต้องทำการบ้านเรื่อง footwork ให้ดีอย่างมากเลยนะให้เท่า ให้เทียบชั้นให้ถึงประมาณ ไม่จำเป็นต้องถึงปาเกียวก็ได้คือปาเกียวจะเป็นสาย footwork สาย footwork ที่แบบว่า เป็นสาย footwork fighter มาเด้งเด้งเด้งปึ้งตึงตึงตึงปึ้งปึ้งตึงปึ้งตึงตึงปึ้งไปเรื่อยๆตาม pattern เขาจะไวมาก แบบ ปาเกียวนะแต่ว่าผมว่ากาเซียเป็นหมัดเม็กซิกันใช่ไหมคือกาเซียเดี๋ยวจะมีความเป็นเม็กซิกันอยู่ในตัวตรงที่แกมีมือแกเนี่ยเร็วมากกาเซียมือพี่แกเร็วมากเร็วจริงเร็วจริงเร็วจริง แบบแกฮุกซ้ายอ่ะต้องไปดูมันจะมีหมัดช่วงช็อตหนึ่งที่เป็นกระแสมากเลยคือเขาเรียกว่าหมัด invisible หรือว่าหมัดล่องหนคือมันไวจนคนมองไม่เห็นแต่ถ้ามองดูจริงๆอ่ะมันจะเป็นหมัดฮุกซ้ายที่ ชกตามอ่ะมันชกตาม จนมองไม่ทันอ่ะ ผมจำไม่ได้ว่าฮุกซ้ายหรือว่าอัปเปอร์คัตขวานะ ผมจำไม่ได้อัปเปอร์คัตอย่างเงี้ยแล้วฉากหลบไปอ่ะผมจำไม่ได้ว่า เอ๊ะใช่นะวะเดี๋ยวผมต้องไปดูใหม่ไอ้เหี้ยมึงจะไปดูใหม่ทำเหี้ยอะไรล่ะในเมื่อมึงอัดสดใช่ไหมไอ้สัตว์มึงก็ ไหนเปิดดูดิเปิดดูเลย เดี๋ยวนะ มันชื่อ คลิปเหี้ยอะไรวะ Ryan Garcia Invisible Punch ขออนุญาตครับขออนุญาต อ๋อ ฮุกซ้ายจริงด้วยว่ะ ฮุกซ้ายฮุกซ้ายฮุกซ้าย ฮุกซ้ายฮุกซ้ายชัดเจนภาพช้าแล้ว ฮุกซ้ายไอสัตว์ ฮุกซ้ายไอสัตว์ ฮุกซ้ายไอ้เหี้ย ปึ้งคือเดี๋ยวนะขอดูใหม่ขอดูจังหวะโผล่ดิจังหวะโผล่ไปต่อยดิ จังหวะโผล่ไปต่อย ไม่ใช่จังหวะโผล่ไปต่อยคือจังหวะฉากดึงหลบมากกว่าคือ ปึ๊บ แล้วก็ลงหลบมาไอ้เหี้ยไวก็ไวอยู่นะขอใหม่ ขอใหม่ขอใหม่ดิ นี่กูทำอะไรเนี่ย เอาใหม่ดิ ไอ้เหี้ยกูจะคือกูตามดูตามไม่ทัน ไวจริงหนึ่ง ยับยับไป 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 <laughs> ให้กูดูตรงนี้อย่างนั้นแหละยับยับไปโดนสวนมาอีกอะยับยับแล้วก็ขวาแล้วก็ฮุกซ้าย ขวาฮุกซ้าย ยับยับขวาฮุกซ้ายอ๋อไอ้เหี้ยฉากหลบไอ้สัสใช่ไหมยับ ยับยับขวายับยับขวาฮุกซ้าย ปึ้งจังหวะอ๋อจังหวะดึงหลบไอ้เหี้ยจังหวะดึงหลบแล้วอันเนี้ยตามพอดี ไวจริงไวจริงไวจริงไอ้สัตว์กูดูนานมากเลยเนี่ยคลิปที่6นาทีเลยสัตว์ใช่ไหม คลิปที่6นาทีกูดูนานมากเลย26นาทีเหี้ยกูดูนานมากเลยเฮ้ยเชี่ยผมให้เครดิตเขาด้วยให้เครดิตChannel Showbiz The Adult นะ ชื่อช่องเดี๋ยวผมให้เครดิตเขาด้วย Showbiz The Adult ผมดูช่องนี้ เป็นเครดิตให้เขาแล้วกัน Fast Punch Ever Record Ryan Garcia นี่ ขออนุญาตเลย ขออนุญาตเป็นคือเป็นจังหวะ ยับปึ้มจังหวะดึงหลบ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  จังหวะดึงหลบแล้ววุฒ ไวจริงไอ้เหี้ยไวจริงดูไม่ทันคลิป26นาทีกูดูไปแบบ กี่นาทีวะนะไม่ได้นับด้วย นานมากขออนุญาตครับกินน้ำเลย แต่หลักๆเลย อาวุธจะไวอ่ะแต่ว่าคุณมีสิ่งที่ต้องพัฒนาอย่างหนึ่งกาเซีย ก็ตามเกมที่ผม บอกไปก็คือ ผมเชียร์กาเซียสุดหัวใจแต่ว่า รูปเกมแม่งมาฮันนี่ว่ะเฮีย ขอมา จริงๆผมอยากจะเป็นอย่างนี้นะผมอยากให้กำลังใจนะแต่ว่า รูปเกม มันเป็นทางของฮันนี่ว่ะ ฉะนั้นเอาเป็นว่า ทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยคิดเห็นยังไงเนี่ยลองคอมเมนต์ดูและให้เหตุผลดูว่าการเซียนควรจะพัฒนาอะไรและมีอะไรรูปเกมอะไรบ้างหรือว่าใครที่เชียร์ฮันนี่ใครที่เชียร์การเซียสามารถวิเคราะห์วิจารณ์อะไรกันได้หมดเลยในคอมเมนต์ฝากไว้ในคอมเมนต์ได้หมดเลยผมอ่านยินดีอ่านยินดี ยินดีอ่านยินดีวิเคราะห์ยินดีคิดหมดเลยครับผมยินดีแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบมวยผมคิดว่าคนที่ชอบมวยทุกคนน่าจะอาจจะได้เห็นคลิปนี้นะผมว่า อาจจะได้เห็น ซึ่งผมเนี่ย กาเซีย ยังไงก็กา ยังไงก็กาเซีย ยังไงก็กาเซีย แต่รูปเกมอ่ะ มันไปฮันนี่ <laughs> รูปเกมมันไปฮันนี่จริงๆ ฉะนั้น เดี๋ยว คนที่ดูทุกคนหรือว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยคิดเห็นยังไงหรือว่ากันในความคิดเห็นเลย เอาเป็นว่า เดี๋ยวผม ไว้เดี๋ยวผมจะไปทำไอ้นี้ต่อไว้เดี๋ยวผมจะไปทำ คลิปการชกของไฟท์ล่าสุดของกาเซียนะที่พัฒนามาแล้ว หลังจากที่ เดี๋ยวจะไปดูกันว่า shoulder roll ของกาเซียเป็นยังไง <laughs> shoulder roll ของกาเซียเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวไปดูกัน แล้วก็ ไฟท์ล่าสุดของ Davin Haney ที่ได้ชกล่าสุดไปว่า เป็นยังไง มีความแม่นยำอะไรยังไงแล้วเราจะมาเทียบกันเป็นเปอร์เซ็นต์เลยแล้วกันว่า ใครเนี่ย เปอร์เซ็นต์มันเป็นใครกันแน่ที่จะต้องเป็นผู้ชนะในวันนั้น แต่ผมจักใจเลยผมกาเซียแน่นอน แต่ว่ารูปเกมจริงๆเนี่ย ผมต้องยอมรับตามตรงว่ามันเป็นของฮันนี่ ฮันนี่ สวัสดีครับผมลืมแนะนำชื่อไปว่าผม PY หรือว่าเป็นชื่อย่อของผม ผมชื่อเล่น ผมชื่อเล่นว่าโบ๊ทละกัน เดี๋ยวผมจะทำคลิป ไฟท์ล่าสุดของ2คนนี้แล้วกัน แล้วจะนับคะแนนเป็นฉากเป็นฉากๆให้ดู เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวเรามาดูกัน ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ